องุ่นสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า In Memory of the Junior เป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เพราะว่ามีสีสันของผลเนี่ยเป็นสีดำน้ำเงินเลยนะครับ สวยมองเห็นแต่ไกลเด่นชัด แล้วก็ ขนาดของผลเขาเนี่ยเป็นขนาดยาวรีนะครับ ขนาดใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ขนาดพวงของเขาก็มีขนาดใหญ่ แล้วก็การติดลูกเนี่ยนะครับ ก็ไม่แน่นนะครับ พวงจะหลวมๆ ในเรื่องของรสชาตินะครับ ก็จะมีความโดดเด่นอยู่สามเรื่องอยู่ด้วยกันก็คือความกรอบ ความหอม แล้วก็ความหวานนะครับ ในเรื่องความกรอบของเขาเนี่ยนะครับ ก็ยกให้เลย เพราะว่าเนื้อของเขาจะมีความหนาแน่นนะครับ แล้วก็ทานแบบกรุบกรอบเลยนะครับ แล้วไอ้เปลือกของเขานี่ทานได้นะครับ เป็นองุ่นทานสดครับ มีความหอมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เรื่องความหวานนี่ก็มีความหวานค่อนข้างมาก เป็นองุ่นที่อยู่ในกลุ่มไร้เมล็ดนะครับ แต่ว่าในการปลูกใหม่ๆเนี่ยผลผลิตใหม่ๆอาจจะมีเมล็ดเกิดขึ้นบ้างนะครับ หรือ บางสถานที่ก็มีเมล็ดครับ ลักษณะของใบนะครับก็จะเป็นใบที่มีแฉกลึกๆนะครับมีถึงห้าแฉกก็ มีความหนาไม่มากนะครับ ขนาดใบก็ไม่ใหญ่ การเจริญเติบโตที่ในบ้านเรานะครับ หลังจากการเก็บข้อมูลดูเนี่ยพบว่าสายพันธุ์นี้สามารถเติบโตได้ดี การติดช่อให้ผลผลิตเนี่ยก็เป็นไปได้ดีนะครับ ติดได้เยอะ ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเราให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเราสะสมอาหารไว้ดีเนี่ยการติดลูกติดผลก็มีจำนวนมากครับ การต้านทานต่อโรคและแมลงเนี่ยทางสายพันธุ์เขาระบุว่ามีความต้านทานต่อโรคได้สูงนะครับ จากการเก็บข้อมูลการทดลองเลี้ยงอยู่ในภายในศูนย์วิจัยของเรานะครับ ก็พบว่าสายพันธุ์นี้ก็ทนทานต่อโรคได้ดีพอสมควรนะครับ โดยรวมแล้วนะด้วยคุณสมบัติต่างๆที่น่าสนใจเนี่ยนะครับ ก็น่าปลูกครับสายพันธุ์นี้เราอยากแนะนำให้นำไปปลูกกัน โดยเฉพาะท่านที่ชื่นชอบรสชาติขององุ่นที่มีความกรอบ มากๆ มีความหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมเล็กน้อย และท่านที่อยากจะได้ต้นองุ่นไว้ปลูกที่บ้านนะครับ โดยเฉพาะจะปลูกกับ กระถางเข่งหรือกล่องเนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้สายพันธุ์นี้ไปปลูกได้นะครับ เพราะว่าสายพันธุ์นี้สามารถที่จะเติบโตได้ในกระถางหรือในที่จำกัดนะครับ ส่วนการเลี้ยงต้นองุ่นในกระถางเนี่ยนะครับ อาจจะมีความยุ่งยากบ้างนะครับ อาจจะไม่ค่อยสำเร็จกันเท่าไหร่ ก็เรามีคำแนะนำครับ จากการทดลองเลี้ยงแล้วก็เก็บข้อมูลของเรานะครับ พบว่า ระบบอินทรีย์นะครับ จะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการเลี้ยงต้นไม้ในกระถาง เพราะว่าต้นไม้ในกระถางเนี่ยนะครับเขาจะมีพื้นที่จำกัดใช่ไหมครับ แล้วก็ มีรากเป็นจำนวนมาก ยิ่งอายุมากขึ้นจำนวนรากก็เยอะขึ้นนะครับ ปริมาณวัสดุอินทรีย์อยู่ข้างในก็ยิ่งน้อยลงนะครับ การทำงานของจุลินทรีย์ที่จะทำหน้าที่ สร้างระบบอินทรีย์ให้ปกติให้สมดุลเนี่ยก็น้อยลงมากและทำงานได้ไม่ดี ฉะนั้น การเลี้ยงไม้กระถางนะครับก็จะเป็นจะต้องใช้วัสดุอินทรีย์เป็นหลักในการที่เลี้ยงดูเขานะครับ แต่ในความเป็นจริงเราไม่สามารถที่จะนำวัสดุอินทรีย์ต่างๆใส่เข้าไปในกระถางได้ เพราะว่ามีพื้นที่ขนาดเล็ก การนำเอาวัสดุอินทรีย์ไปทำการหมัก ก่อนแล้วก็เอานำน้ำหมักนั้นมาทำการเลี้ยงดู ต้นองุ่นก็เป็นทางออกที่ถูกต้องและดีนะครับ แต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของปริมาณธาตุอาหารที่ไม่มากพอ หรือ ไม่ครบบริบูรณ์นะครับแล้วก็วิธีการใช้งานวิธีการทำอะไรค่อนข้างจะยุ่งยากนะมีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับนั่นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นทางเราจึงหาทาง สร้างผลิตภัณฑ์บางอย่างขึ้นมา ซึ่งมันก็คือ หัวเชื้อน้ำหมัก อินทรีย์รวม ในรูปแบบผง ชนิดที่ปลดปล่อยช้า ซึ่งเราทำการ ทดลองวิจัยเก็บข้อมูลจากการนำวัสดุอินทรีย์ประมาณห้าสิบชนิดขึ้นไปนะครับนำมาหมักแล้วก็มาหาข้อมูลทางปริมาณธาตุอาหารเอนไซม์อะไรต่างๆที่พืชต้องการทั้งหมดเนี่ยว่าชนิดใดมีอะไรบ้างนำผสมกันอย่างไรนะครับจนสุดท้ายแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา ก็แนะนำให้ท่านนำไปใช้นะครับถ้าหากท่านปลูกพืชผักในกระถางในที่จำกัดนะครับโดยเฉพาะการเลี้ยงองุ่นในที่จำกัดอย่างนี้นะครับก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับไปในการเลี้ยงดูเพราะว่าเราทำเป็นสูตรสูตร มีอยู่สี่สูตรนะครับสำหรับเลี้ยงในแต่ละช่วงการเจริญเติบโตของต้นองุ่น หรือท่านจะทำการหมักเองนะครับนำวัสดุอินทรีย์ที่มีอยู่ไปหมักเองเราก็ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็วิธีการปลูกวิธีการเลี้ยงต่างๆการสร้างน้ำหมักการทำจุลินทรีย์ต่างๆทั้งหมดนะครับเราก็ นำความรู้ทั้งหลายที่เราได้มาเนี่ยนะครับเขียนไว้ใน บล็อกนะครับเป็นตำราให้ท่านเข้าไปค้นหาได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสายพันธุ์ขององุ่นต่างๆที่มีปลูกในเมืองไทยเรานะครับก็จะมีอยู่นั้นทั้งหมดลักษณะประจำพันธุ์ของเขา